ทักทายทักทายจ้ะพี่น้องจ้านอนบ่หลับจ้ะนอนบ่หลับ เลิกงานมาแล้วจ้ะพี่น้อง เลิกงานมาแล้วแล้วก็ไอ้นอนบ่หลับอีหลีจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังหนึ่งก็อ่า Facebook เนาะจ้ะพี่น้อง Facebook ก็ Facebook ก็เล่นบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ Facebook เล่นบ่ได้จ้ะผู้ใดยังทันได้นอนมาทักทายกันเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาทักทายกันเด้อจ้า Baby. อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดเข้ามาเราก็ทักทายกันเด้อจ้าทักทายกันเด้อจ้าพี่น้องจ้าจากห่างหายไปโดนห่างหายไปโดนอีหลีจ้าพี่น้องจ้าเล็กเล็กบ่ได้เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเฮาเลยจ้าอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะจ้าพี่น้องจ้าเอเล็กเล็กเหลียวบ่เห็นเลยต้องต้องเบิ่งคอมเมนต์เนาะจ้าพี่น้องจ้าอ่าอืมจ้ะเบิ่งทางไหนเนาะ <laughs> จ้าทักทายทักทายเด้อจ้าพี่น้องจ้าทักทายเด้อจ้าเล็กก็ยังบ่รู้คือกันว่านี่คือจั่งไอ้ปกติแล้วปกติไอ้ปกติเล็กเล็กเคยเคยเฮ็ดอยู่เดะจ้ะเอาไปเอามาแล้วลืมน่ะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่อ่าบ่บ่บ่ได้เล่นโดนแล้วนะจ้ะพี่น้องจ้าบ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้วเนาะจ้ะทักทายกันได้เด้อจ้ะพี่น้องจ้าอ่า Baby, I don't know how to uh so สองคนขอบคุณสองล้านดวงใจเข้ามาแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าไอ้ตอนนี้เล็กเล็กกำลังเป็นงงๆอยู่จ้าเล็กกำลังเป็นงงๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เล็กเล็กเบิ่งก่อนจ้าว่า <laughs> เล็กต้องเฮ็ดจั่งใด <laughs> ปึกหลายพี่น้องเอ้ยคำว่าปึกนี่ ปึกคักปึกแน่จ้ะปึกคักปึกแน่ปึกคักคักกี่ฮีดนี่ มีแกทักทายเด้อจ้าพี่น้องจ้า เสียงสัตว์บ่เสียงสัตว์บ่ผู้ใดยังบ่ได้นอนจ้าผู้ใดนอนบ่หลับก็มาทักทายกันได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า Corona. Eller who?
Oj, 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 oj. That looks like Thailand.
What is wrong? Okay. Don't show me. I told you many times. Don't show me about that. It's very sad with the people.
Mm-hmm.
Mm. If uh, them them do like that, that is not nice. Mm-hmm.
Her name is Frances Haugen. That is a fact that Facebook has been anxious to know since last month, when an anonymous former employee filed.
Oh, you make video?
Okay, bye bye. Yes.
Yes. I thought you stopped.
How is stop?
Because you don't talk.
Okay. So sorry. Is อ๋อเล็กขอโทษหลายๆจ้ะอีอีเล็กเฮ็ดผิดเล็กเฮ็ดผิดจ้ะพี่น้องจ้าเล็กเฮ็ดผิดไอ้สำหรับ เดี๋ยวเล็กมาใหม่เด้อจ้ะพี่น้องจ้าเล็กมาใหม่ไอ้นี่สำหรับไอ้สำหรับอิหยังก็เด็กน้อย <laughs> เล็กเลยบ่เห็นคอมเมนต์จ้ะเล็กขอโทษหลายๆจ้ะเดี๋ยวมาใหม่มาใหม่จ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวกระโดดลง กระโดดลงเวทีก่อนจ้ะพี่น้องจ้า